สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แม่บ้านเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังขวัญ อุษามณียอมรับปมใช้งานแม่บ้านหนัก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนนั้นให้ความสนใจกันอย่างมากซึ่งหลังจากที่มีชาวโซเชียลออกมาเผยพฤติกรรมของดาราดังคนหนึ่งจ้างให้ไปเลี้ยงสุนัขที่บ้านย่านรามอินทราและถูกใช้งานหนักแทบไม่ได้นอนอีกทั้งยังให้กินข้าวจานเดียวกับจานข้าวสุนัขผ่านเพจดังซึ่งงานนี้ก็ทำให้นักแสดงสาวขวัญ อุษามณีออกมาให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวไทยรัฐนิวส์โชว์แสดงตัวว่าเป็นขวัญเองที่เพิ่งปลดแม่บ้านไป2คนทั้งคู่มาทำงานได้3วันแต่มาทำงานทำให้สุนัขที่ชื่อเจ้านุ่มนิ่มเกือบไม่รอดเลยโดยเธอปฏิเสธว่าไม่เคยมีพฤติกรรมแบบที่แม่บ้านคนนั้นออกมาพูดเลยโดยเฉพาะไม่ให้หลับไม่ให้นอนเลี้ยงสุนัข24ชั่วโมงหรือให้กินข้าวจานเดียวกับจานข้าวสุนัขไม่จริงล่าสุดมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลมีคนนำข้อความดังกล่าวมาโพสต์ลงใน TikTok หลังจากที่สาวขวัญ อุษามณีออกมาชี้แจงว่าตัวเองไม่ให้แม่บ้านกินข้าวจานเดียวกับสุนัขและยังบอกด้วยว่าแม่บ้านคนนั้นต่างหากที่ทำหมาของเธอต้องเข้าโรงพยาบาลโดยข้อความดังกล่าวระบุเอาไว้ว่าเราไม่ได้ทำสุนัขเขาเข้าโรงพยาบาลหมาเขาไม่สบายอยู่แล้วเราไปถึงตอน 5 โมงเย็นเรานอนกับสุนัขเขาป้อนน้ำทั้งคืนกับแม่บ้านอีกคนพอเช้ามาสุนัขมีอาการหนักเราเลยบอกแม่เขาเลยพาไปตรวจที่โรงพยาบาลหมอบอกขาดน้ำแม่ของคุณขวัญก็พูดว่าแม่บ้านคนเก่าไม่ได้ป้อนน้ำจะใส่ร้ายเราเรื่องทำสุนัขเกือบไม่รอดพูดว่าไล่เราออกทั้งที่เราออกเองซึ่งประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นเรายังไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงหากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรเราจะรีบนำมาเสนอข่าวทันทีครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ